อมันสิมาล้างทำความสะอาด บ้านพักบ้านอยู่ของศาล ย่าพ่อใหญ่ สวัสดีค่ะแม่แต่มาล่ำใจก็ลอยได้อค่ะมื้อนี้สิมาล้างศาล พระพุ่มให้เพิ่น สะอาดสะอ้าง ผู้เพิ่นดูแลผู้เพิ่นรักสมรักษา ปกปักรักษาอยู่บ้านหมอลำใจเกินร้อยหมู่นี้โอ้ยน้ำก็ได้สมาบ่ไหลแท้เนาะ โอ้ น้ำบ่ไหลแท้นี่ เพิ่นนั่งตกน้ำ อุ่มน้ำเหลี่ยมผู้เพิ่นหูแจ้งตาใส น้ำเบิ่งลูกเบิ่งเต้าเด้อพวกกาอยู่บ้านก็ว่าทำ โอ้ย น้ำกับพ่อน้ำโอ้ น้ำกับบ่ไหล พี่น้องเอ้ยน้ำก็เท่าเพียงสี่ ถ้าทำความสะอาดเพิ่นก็ได้ มันไปฆ่ายังมึงไดวะ เฮ็ดสะอาดให้เพิ่นได้ สะอาดสะอ้างงามไปย่างมากสิบ่มีฝุ่นมีฝอย โอ้ยเนาะ น้ำบ่ไหลติวะ กวาดให้เพิ่นสะอาดสะอ้างกันเด้อบัดนี้ ถือสมถือสาเด้อลูกเต้ามาเฮ็ดสะอาดให้ ได้สะอาดย่างไปย่างมากกะสิ บ่มีฝุ่นมีฝอยบ่ได้เหยียบเสียนไม้เสียนไหล ลูกเต้าไปหาลองหาล่ำไก่เขา อยู่เย็นเป็นสุข ให้ได้ล่ำตลอดปลอดภัยอย่ามีฟ้ามีฝนฝนตกมากให้เศร้าซะ ปูกับน้ำเบิงน้ำแห้ง หมอลำใจเกินร้อยขนาดลงอยู่กรุงเทพขนาด ปูไปง่ายมากง่ายบ่ได้เสียค่ารถยากเฝ้าไป ช่องเมืองเขา ไปเพิกป่าเพิกฝนให้เขาเนี่ยห้ามฝนมีป่ามีฝน ฝุ่นก็หลายหลายไง ทั้งยานมึน นี่มันจึงโง่ง่ายแก่แดงนี่เพิ่นโอ้ย ไปหาเงินหาทอง มาเลี้ยงครอบครัวจุนเจือพ่อแม่ทางบ้าน ห้องโลกเขาบอกอยู่ไหนก็ได้ บ้านเขาบ่ได้เรียน ค่อยๆซะ เดี๋ยวว่าพี่ ไม่เป็นที่ ทำความสะอาด เออปูเลย ออกน้ำบังน้ำตังน้ำเลียม เอิ้นผู้เอิ้นคนเข้ามาให้กำลังแรงใจเขาเลยครอบครัวจุนเจือพ่อแม่ข้างบ้าน ห้องโลกเขาบอกอยู่ไหนก็ได้ บ้านเขาบ่ได้เรียน ค่อยๆซะ เดี๋ยวว่าพี่ ไม่เป็นที่ ทำความสะอาด เออปูเลย ออกน้ำบังน้ำตังน้ำเลียม เอิ้นผู้เอิ้นคนเข้ามาให้กำลังแรงใจเขาหลายๆ ไปได้สองมือสามมือเลยเด้ ยากคนนี้ก็ได้ไปเจ็บป่วยอยู่ก็ได้ไปบ่ เป็นไปยังให้เพิ่นเบิ่ง ให้เพิ่นแฟนเพิ่นอยากเห็นให้เบิ่ง เจ็บปานใดก็ต้องไป อุ้ย จะมาห้อยคนจะมาตีนจะมาดำปืน เด้อพี่น้องเอ้ยบ้านหมอลำใจเกินร้อยไป ใส่ปูใส่หญ้าใส่สาร เพิ่นล่ะ ดูแล ลูกเต้าในบ้านในนี่ใครมีความสุขความเจริญทุกผู้ทุกคน นี่อัน ให้อันตรายมาไกลดอก มันรักคุณรักษาดีขึ้นยังนี่ ปูอยู่ศาลนี่ก็ได้ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยบ่แม่นสิสะอาดสะอ้างแต่เฮียนเจ้าของเฮียน เจ้าปู่เจ้าย่าก็ให้เพิ่นสะอาดสะอ้างคือกัน เพิ่นก็สิได้ไปไสก็สิบ่ได้ เหยียบฝุ่นเหยียบฝอย ยามอยู่ยามกินเพิ่นก็สิได้สะดวกบ่มี หันมีนี่ เพิ่นสะอาดสุขภาพเพิ่นก็สิดีคือเฮานี่แหละ บ่แม่นสิสะอาดแต่บ้านช่องเจ้าของ เอาสะอาด โอ้ยเสร็จมีหูเหี้ยงเหลียงเหลี่ยมเด้อ อย่าให้ มีอันตรายอย่าให้มีอุปสรรคให้หยังเด้อ ผู้ขาไม่เฮ็ดความสะอาดให้อย่าถือสมถือสาลูกหลานเด้อปู่เอ้ย นี่แหละเฮ็ดไปบ่มีเวียกมีงาน คือพ่อก็มาเฮ็ด วันศีลก็สิดิ เก็บดอกไม้ดอกไรขึ้น หาน้ำหาหยังถวายเพื่อนนี่ละ ทุกศีลค่ะเฮ็ดทุกศีลเลย นี่น่ะนางรำจักว่าสร้างมามาจักว่านั่งหลอกนางรำเพิ่นก็ได้ เพิ่นก็ดูแลอยู่นี่ ค่ะเฮ็ดให้ อยู่ดีมีแห้ง บ้านซ่องกะ ให้มีความสลอดปลอดภัย ความเสียของศาลนี่แหละค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะหมอลำเอ้ย คลิปของแม่แตนหมอลำใจเกินร้อยค่ะฝากกดติดตามด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเดี๋ยวแม่แตนสิมีอีหยังมาให้เบิ่งพี่น้องก็ค่อยติดตามได้เด้อค่ะ นี่